สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ TJ Automax นะคะ คุณลูกค้าเห็นอยู่คือนิสสันนะ ก่อนหน้านี้คุณลูกค้าขับรถใส่ล้อกระทะนะเดี๋ยวโบพาไปดูล้อกระทะด้วยก็ได้ตอนปิดท้ายเดินไปฝั่งนู้นเนาะมาเปลี่ยนเป็นล้อพร้อมยางนะคะ ตัวนี้เป็น Almera Turbo นะคะจับคู่กับยาง Dunlop Inasave สเปค 185 655 นะถ้าโบจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนพชิบพชิบ อ่ะถูกต้องค่ะ ทั้งชุดราคาไม่แพงหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะ เรามี2โทนสีนะ เป็นสีเงินตรงรุ่นเขาเลยท็อปสุด หรือจะเป็นโทนปัดเงาก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ เรามีให้เลือกสรรกันอยู่แล้วนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนยางหมดสภาพแล้วใส่ล้อกระทะต้องการอัปเกรดไปในตัว คือยางวิ่งมา 3-4 ปีและออกรถมานานแล้วต้องการเปลี่ยนล้อพร้อมยางไปในเวลาเดียวกันและราคาไม่แพงด้วยบอกก่อน ไม่เชื่อลองเช็คราคายางดูก่อนได้นะคะ เพิ่มเงินหลักพันเท่านั้น ได้ล้อแม็ก4วงไปด้วย บอกนะ ถ้าต้องการจะขายล้อแม็กพวกนี้มีราคาอีกเช่นกันนะ ถ้าสนใจยังไงก็โทรมาคุยกันนะคะ เราบริการติดตั้งถ่วงล้อให้พร้อมใช้งานเลยก็พี่วินเช็คลมยางให้นะคะ นี่เลย ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ